มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จับมือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดหลักสูตรเตรียม SME ใช้หุ่นยนต์ช่วยอุตสาหกรรมรถยนต์ รองรับรถ EV ในอนาคต วันที่ 18 ตุลาคม 2564 ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา นายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดโอกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพสิทธิ์ จักรพิทักษ์ คณบดีวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมคณะ และรองศาสตราจารย์ ดร.ดวงพร ภู่ผกา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เข้าพบ เพื่อแสวงหาความร่วมมือระหว่างสองมหาวิทยาลัย ในโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ เพื่อจัดหลักสูตรอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ เพื่อ upskill และ reskill บุคลากรภาคอุตสาหกรรม ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ เพื่อปรับตัวให้รองรับการผลิตรถยนต์ EV หรือรถยนต์พลังงานไฟฟ้า รองรับอนาคตในอีก 5 ปีข้างหน้า โดยเบื้องต้นทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต้องการให้มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์หากลุ่มเป้าหมายให้ 2 กลุ่ม คือกลุ่มผู้ประกอบการ SME และกลุ่มวิศวกร หรือนักศึกษา หรืออาจารย์ผู้สอน เข้ารับการอบรมจำนวน 300 คน จะฝึกอบรมต้นปี 2565 จำนวน 60 ชั่วโมง และแบ่งกลุ่ม 5 คนเพื่อทำชิ้นงาน จำนวน 60 ชิ้นงาน ซึ่งโครงการนี้ได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการรถยนต์ประเทศเกาหลีใต้ ที่จะร่วมสังเกตการณ์อีกด้วย และหากชิ้นงานน่าสนใจ อาจนำไปสู่การสั่งผลิต หรือการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าร่วมกันในอนาคตอีกด้วย
เนี่ยเพื่อจะรองรับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่ในทำนองเดียวกันก็มีปัญหาว่าอุตสาหกรรมเดิมจะต้องมีการปรับตัวนะครับ ก็คือ อุตสาหกรรมที่ผลิตชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเนี่ย ก็ประมาณ 800 โรงงานเนี่ยนะครับ ก็จะต้อง ไม่มีงานนะครับ ซึ่งก็มีทางออกก็คือว่าจะต้องมีการพัฒนาไปสู่การผลิตชิ้นส่วน ของหุ่นยนต์
มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะ ก็ยินดีร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ในการพัฒนาบัณฑิตพันธุ์ใหม่ร่วมกัน เน้นในเรื่องของการทำพัฒนาเรื่องของ Smart City ในประเด็นของ การพัฒนาทางในเรื่องของหุ่นยนต์นะคะ ในเรื่องของการพัฒนากำลังแรงงานในภาคตะวันออกค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดฉะเชิงเทราที่จะหนุนเสริมในเรื่องของ robotic นะคะ เพราะฉะนั้นทักษะที่สำคัญที่อยู่ในสถานประกอบการเราจะเอามาอยู่ในหลักสูตรนี้ ซึ่งเป็นหลักสูตรความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์กับมหาวิทยาลัย เชียงใหม่
โครงการนี้จังหวัดฉะเชิงเทราสนับสนุนอย่างเต็มที่ เนื่องจากเป็นการเตรียมความพร้อมและเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หรือ Smart People เพื่อรองรับเมือง Smart City ตามนโยบายของรัฐบาลอีกด้วย